เมื่อก่อนนี้โห อยากทำงานอย่างนั้นอยากทำงานอย่างนี้อุ๊ยเราดังแล้วเราจะต้องไปมีงานแบบใหม่ๆ ฝนพยายามแบบ ฝนเสียเวลา ไปเรียนรู้งานเสียเวลาไปพบปะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่งต้องมานั่งกินกาแฟกับ ใครก็ไม่รู้แล้วเขาแม่งเสือกเป็นผู้ชายบางทีแม่งก็มาในรูปแบบจีบแต่เอางานมาล่ออะไรอย่างเงี้ยให้เอาของไปขายเอาของพี่ไปขายสิอย่างงั้นอย่างงี้อย่างงั้นอย่างงี้ไอเราก็ไป อะไรวะนั่งกินกาแฟแม่ง 2-3 ชั่วโมงกว่าจะเข้าเนื้องานได้ ถูกมองด้วยแท้ลมทางสายตาอีกก็พูดที่อะไรไม่ได้แม่งเป็นผู้ใหญ่ ฝนพอมันเจอแบบนี้ฝนสรุปเลยนะ กูไม่วิ่งแล้วงาน ของติดตลาดอันไหนขายอันนั้นแหละ ลูกค้าอะไรที่ขายแล้วปังนะลูกค้าวิ่งเข้ามาหาเรา ทุกวันนี้มีอาชีพเดียวเว้ย ที่คนเข้ามาหาฝน ฝนทั้งที่ฝนนั้นแม่งทิ้งโทรศัพท์ไปนะ กูจะตอบอะไรแล้วแต่กูเลยตามอารมณ์ฝนเลยรู้ป่ะ 3-4 วันเดี๋ยวฝนเข้ามาตอบบางทีสวัสดีให้เดี๋ยวฝนก็กลับไปทักก็มี บางคนนะสั่งเกงในทิ้งไว้นะสั่งเสื้อเอาเสื้อไม่เอาแบบเสื้อยืดที่คุณใส่แบบออกกำลังกายเอาไม่ซักนะครับส่งให้ผมโอนเงินมาปุ๊บฝนมาเปิดดูสลิปโอเครู้เรื่อง อย่างนี้เลยรู้ป่ะแล้วฝนไม่คุยอะไรกับใครเลย จริงแล้วบางคนนะ แม่งมาพิมพ์มาแม่งยาวเหยียดเลยพิมพ์ด้วยความหวังดีอะเข้าใจแต่จะบอกว่าตั้งแต่ฝนดังปี21อะ ฝนลองแล้วพี่ไอความหวังดีที่บางคนพิมพ์เข้ามาเนี่ยเอาของพี่ไปขายสิเรายอดติดตามเยอะขายของเนี่ยเขารวยกันตั้งเยอะ ฝนผ่านมาเรื่องเนี้ย ฝนมีความรู้สึกว่าฝนยอดติดตามเยอะใช่ป่ะ ฝนไลฟ์ด้วยการพูดนี่แหละ แล้วการพูดน่ะฝนไม่ต้องมานั่งแต่งตัวอะไรนะสภาพเนี้ยก็คือสภาพนี้ไปเลยเอาท่อนบนเอาไม่ต้องท่อนล่างนะก็คือแบบจะเป็นเสื้อไงก็คือแบบเน้นแบบเรียบร้อยเราขายการพูด หนูไม่มานั่งเอ้ยพี่อย่างขาย product เงี้ยอย่างเช่นอันนี้นะอันนี้มาม่านะสมมติอันนี้น้ำหอมนะอ่ะพี่คะเอาไหมเอาไหมเอาไหมแม่งแหกปากพูดแต่ประโยคเดิมๆแม่งน่าเบื่อบางคนเลื่อนไปเลื่อนไปฝนมาจับ feel นะ อย่างฝนอะ เวลาเสพสื่อโซเชียล เปิดแต่ขายของกูเบื่อใช่ไหมเนี่ยบางทีอะคนอยากฟังอะไรที่มัน entertain แล้วแบบ มันแปลกเข้าใจปะฝนก็จะเน้นวิธีการขายของแบบนี้แหละอย่างเช่น เนี่ยคุยคุยไปคุยไป พี่สุดท้ายเนี่ยถ้าพี่อยากจะได้เสื้อที่หนูใส่แบบนะแบบไม่ซักพี่ก็ทักมานะเดี๋ยวหนูจะให้ช่องทางไป ก็เน้นขายของที่ตัวเองเป็นนี่แหละ เสื้อยืดแบบไม่ซัก กางเกงเจเจแบบไม่ซัก กางเกงในแบบไม่ซักแล้วแต่เลย แล้วก็โอนเงินมาของไปจบ ไม่ต้องมาซอกแซกวุ่นวาย แล้วบ้างเนี่ย ลูกค้าจะเข้ามาหาเราเอง เขาเข้ามาพยายามหาทางเข้ามาหาเราเองเว้ย ของฝนไม่มีแอดมินครับ ของฝนขายของเฉพาะตัว คุณอยากได้เบอร์ฝนจะมีอยู่2เบอร์ที่ประกาศลงในออนไลน์ ไม่มีผู้จัดการส่วนตัว เพราะของฝนใช้ส่วนตัว นะฝนตอบเพียงผู้เดียว อาจจะตอบช้าหน่อย เพราะฝนเป็นคนที่แบบว่าเวลาอยู่กับครอบครัวเนี่ย โทรศัพท์ทิ้ง เวลาฝนไปเที่ยวโทรศัพท์แม่งทิ้งเลย นะคะ จะเปิดอีกทีตอนที่แบบว่าโอเค ถึงเวลาเช็คแล้วตอนเช้า ก็เป็นประมาณนี้ อย่างบางคน คนแอดมาปุ๊บ คุยเรื่องอื่นนอกเรื่อง ฝนไม่คุยนะ รู้ป่ะ ถ้าฝนขายของ ฝนต้องการเงิน ฝนต้องการลูกค้านะคะ แล้วถ้าลูกค้าทักมา คือแบบลามปามแบบหยาบคาย ฝนบล็อกครับ ฝนไม่เห็นแก่เงินของคุณนะ ไม่ใช่ว่ามีเงินอย่างเดียวแล้วคุณจะซื้อได้หรือว่า คุณต้องทำให้ฝนมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ฝนปลอดภัยที่ฝนจะขายให้คุณ